ไปก็เมือ สิโทรเบิ่งเขาอีก ฉันเบิ่งเด้อ สิโทรเขา
ชาติเฮ็ดชั่วตายก็เดี๋ยวโทรเพียงอีก
เออ มื้อนี้เหรอ สิโทรเบิ่งเขาอีกก็ได้ฉันเด้อ
เอาโทรใช่รู้แล้ว
เออ โทรเขา คันเขาไปแล้วสิไปสู่เขา
โอ้
เออ
ขาเป็ดถ่านี่บ่มาบ่ เป็ดเน่าเลย
ขาเป็ดอยู่ได้เดี๋ยวนี้มาติ
อุ้ย อุ้ย ผู้กินเป็ดได้เนี่ย
เจ้าเบิ่งดูนี่เด้อนี่ สิเปิดให้เบิ่งเด้อนี่ เห็นบ่ สิเปิดกล้องให้เจ้าเบิ่งเด้อ ข้าวปุ้นนี่เด้อ
เออ ใช่จ้ะ
เจ้าว่าหยังอันนี้น่ะ แม่นบ่ แม่นบ่ ข้าวปุ้นนี่ แม่นบ่นี่ เห็นบ่ ฮะ แม่นบ่ แม่นบ่ ข้าวปุ้น หรือว่ามันหยังอันนี้ ผักมันหยังอันนี้ แม่นบ่ อันพ่อแม่เจ้าเคยฮ้องว่าหยัง มันเช่นเป็นวันนี้นั่น
เออ สิโทรเขาไปก่อนนะ เขาสิเขาไปแล้วก็สิไปสู่เขานี่แหละ
ชั่วปานควายอีหลีหมู่เจ้านี่เนาะ บ่แม่นคนละว่านี่ ควายละว่านี่ เว้าแบบนี้
สิโทรเขาก่อนเด้อ
โอ้ แฮงคักบาดนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ เจ้าฮ้องว่าหยังอันนี้นั่น ข้าวปุ้นบ่ หรือมันหยังอันนี้นั่น นี่เจ้าเบิ่งเอานี่ นี่ นี่
ประตูให้แล้วบัดนี้
นี่
สิว่าสิไปเอาไปนี่
ห่าน เห็นบ่
เออ
ห่วย ระวังนะเด้อเจ้านั่น
มันบ่แม่นข้อยโตเขาพุ่นโตข้อยอันจะไปแล้วข้อยบ่มีรถหั่น
โอ้ย โอ้ ชั่วกระเดียกระดัวหลาย
ไปเอาไปเมืองสิโทรหาเขาเด้อ
พอหน้าพอตากันเนาะ มีเวลาบ่ได้ยังดอกคอกันละ
โทรมาโลดแล้ว
เออ
เฮ็ดเวียกของเพิ่น
ปิดแน่กล้องฮะ ปิด
อ้าว ผู้สาวตัวประตูแล้วบัดนี้
ตัวกันแบบนี้มันก็
การได้แล้วแบบนี้เนาะ
บ่ได้เด้อเนาะ ให้เด้อเนาะตู้เนาะ
เอาแล้ว
ตัวผู้ใหญ่ ตัวผู้ใหญ่นั้นมัน
ลงเอาปลาเด้อ เอาไปชังเด้อ สี่ห้าคนผู้ใดสิไปนะเว้านะ
บอกนะ
เออ ปัดเตรียมมัน อันนี้แม่นพัดว่าบ่มา โยก
จัดการ
มันบ่อยากให้มันสิไปไส บอกว่าชูเอามาเด้อเมียเขาว่ะ เออ เออ บ่เอามาดอก ชูเอามาได้ว่ะ เอาเมียเขามาบ่ได้ได้ หากวันนี้เมียเขาแน่ว่ามา เออ เอาเมียเขาแล้วมันมา มันหาก มันอัน
มองบ้าน
เว้าผิดเว้าพลาดเมื่อมันผิดกับลูกกับผัวบ่เป็นได เพราะว่าเป็นน้ำตู้ก้อน เพราะว่าเอาเมียข่อยไปกอดชมดมแก้ม เพราะว่ามันบ่แม่นได ของว่าผู้สาวข่อยหาผู้สาวมา บ่แม่นสิเอาเมียเขาเอาเมียเขามาบ่ได้เห็นบ่บ้านโพนน่ะก่อนเมื่อปะกันกับผัว
เอาแล้ว
เอ้าค่อยดำค่อยดมแก้ม โยเนาะคงว่าผู้เช้าค่อยท่าเจ้าแต่8 โมงพุ่นหาจนฮอด10 โมง 2 ชั่วโมงเจ้าค่อยท่าเจ้านี่ว่า
อืม ไปกดโทรศัพท์
ถูกเจ้าท่าหยังค่อยอยากเบิ่งเจ้าค่อยอยากลิ้นค่อยอยากเว้านำเจ้า
เปิดจอใหม่โอ้ ย
เจ้าได้เรียกว่า8 เทื่อ9 เทื่อนั่นคืนหนึงนั่นเอ้าก็ลองเบิ่งว่ะ
อืม อืม
บ่ฮอดกลางคืนเอากลางเว้นนี่ก็เอาว่ะกอดคอเพิ่นดมแก้มเพิ่นบ่นะเมื่อพอแลงมา พิษกันกับผัวบ่นี่
น่ะ
ผัวว่าเป็นไงจะไปให้อันตู้ก้อนดมแก้มเอ้า
สักเลย
ค่อยว่าค่อยบ่มีผัวปากันบาดนี่โอ้เจ้านี่เว้าไปนั่นก็เป็นเนาะว่ะ อ่านเห็นว่าบ่ บัดมันพลาดมันก็เป็นได้คันสิมาให้ข่อยบ่ได้เมียโตว่าบ่มีผัวเนาะ
อืม
ข่อยบ่มีผัวคันบ่มีผัวแล้วข่อย
มันก็ทามคอยก็ทามจบเจือเนาะ
บ่ได้ย้านกลัวความผิดแล้วข่อยก็บ่มีผัวบ่มีเมียคือกัน
ว่างจะว่างเลยบ่
ข่อยกอดคอมาดมแก้มแล้ว
ข้างหลังพุ
บัดแล้วมันมาให้เมียแล้วให้เรื่องของเจ้ากับเมียเจ้าอันนั้น
ตาสว่าง
ข่อยก็บ่ได้ว่าหยัง ก็สิมา
มันเอาไปคุก
อันนั้นถึงข่อยแล้วบ่ได้ สมมุติว่าข่อยมัน ผมถามว่า
ไปเอา
เจ้ามีผัวบ่บ่วะ
ไปเอาจริงได้เนาะตู่เนาะบ่ตู่
ฮะ
ไปเอาจริงได้เนาะตู่เนาะ
เออ
เอ้ยโทรมาอีกครับ
มานั่นกับคอยบ่ได้เด้เนาะ
เป็นไหน
มีแต่ทอด
เนาะ
ฮะ
เออไปไปเขาไปเขาว่าไปไปเขาว่าไปสามคนเขา
เด้
โอ้ยมีวาง
ว่า
เออไป 3 คน4 คน10คนก็มาโลดเด้อ
แล้วตู่เอ้ยบาดใจเย็น
อ๋อ
มีวางมีวางตู่เอ้ยใจเย็นบาดนี่
เออไม่แต่สามคนไปเขาว่าไม่ได้ชวนไปมีแต่สามคนเท่านั้น
อ่ะฮะ เออชูเอาเมียเขามาเด้อ
เออมีแต่ผู้สาวทั้งหมดแม่กี้หั่นแหละ
เออ เออเอามาโลดผู้ชาวนั่น
เออเออ
ผู้สาวแล้วจะคน
เขาสิกอดคอดม
เออนี่ย่างอ้อมเครื่องทางเลยนี่
มาได้เนาะตู่เนาะ
เขาสิกอดคอดมแก้มเบิ่งนี่มาโลดมาออกมาแล้วบ่
เออเออเท่านั้นแหละชี้ย่างนี่
เออ
อย่าให้กว่านี้ได้เนาะตู่
เอาแล้ว
มาเด้อมาเด้อกินสม
มาแล้วสิบ้าน
ประตูมะม่วงกินได้กินส้มค่ะ
ผิดเลวกันบ่ได้ไดอ่ะขอบใจหลาย
โดยอันนี้สดชื่นสดชื่น
โอ้ ไปเอาอัน นั้นเพิ่นพากมาให้แต่เวียงเช้านี่ น้ำผึ้ง แน่บัดนี้ของอัน ยาเสริมอาหาร พี่ชัง
อาหารเสริม
อาหารเสริมแน่
ครับเชิญ
น้ำเพิ่งเดินหาบ่
วัยหนุ่ม
เพลง
ตึกตักบ่ตุ
ฮะ
ตึกตักบ่กินแล้วนะ
ตัวนี้ตึกตักได้เราอ่ะ
บ่แหลของมาบำรุงเด้
อืม
อะไรแบบบำรุงแล้วตึกตักแล้วว่าบำรุงนะ
มีแห้งกับบาดมีแข็งแห้งเลยเนาะ
ยังสิเอาลงมาให้เบิ่งอยู่
มาที่ทะเลสดเลย
เพิ่นเอาผักมาให้นั่น ผักมาได้หลายมื้อแล้วหากข่อยบ่ได้ไปเอามันคา
คือว่ามันแค่ยังลงอยู่
เอาลงไปแล้ว
โอ้เห็นผู้สาวผมแดงว่ะหน้าว่าขาวๆโทเสานี่
เออ
อยากไปหาเบอร์ห้าดิ
ผู้สาวอันนั้นนั่น เราอยู่ในนี้อันนั้น อยู่ในอันเฮือนอันนี้นี่
เรื่องในตุ
เอาอันนี้เสียง มันก็ร่อนดิ
แอบไว้อยู่ไสเด้ผู้สาวผมแดงบ่ตุ
ผู้เช้าอยู่มาในหนทางนี้นี่นะ
โพดนำทางบ่
อยู่ในหนทางนี้
โอ้
มาแล้วเขาห้องเขามาพี่ก้อนเขามาพี่เขาไปบัดนี้
อืม
ผู้เช้าขายเบียร์
โอ้
โอ
ขายเหล้าขายเบียร์
้ คือบ่ชวนมาเด้อตุ
เขาบ่มาได้
บ่มาวะ
มื้ออื่นบุญนั่นเขาให้ไปเอาเขาอื่น ไปเอาเขามาบุญน่ะ
บุญไส
เพิ่นบ้านเยอะ
บุญแค่นี่
บ่บ้านห้วยเมา
โอ
บุญกองเข่าบ่ตุ
้
บุญแจก
บุญแจกโอ้
เขาว่าที่เขาไปพ่อน
น่าจะชมแล้ว
เขาเปิดตู้
ม่วง
อืม โอ้สาวขายเบียร์ก็ งามแล้วตุ
ขึ้นไปเอาอันนั้นยาคอยกับมันน้ำผึ้งมาเนี่ยที่
อยู่หม้องใดตุ
นี่นะนี่ในหันขึ้นไปเห็นเราคอยเอาเมียนนำกันหันที่มา แปลว่ายาอันนี้มัน ผู้เจ้าเพิ่นนั่นผู้ชงมานั่น เพิ่นว่าคันไปฮอดเจ้าแหละคันว่า นี่อันชุมมันอันนั้นลงมาลงชิปนะให้โฆษณาให้ในเด้อเพิ่นว่า
อืม
บ่เป็นหยัง
เผื่อมีคนสนใจเนาะ
เมื่อเพิ่นให้มี ญาติมีผู้สนใจ
อืม
ยาน่ะคอยบ่ทันแก้ฉันบอกเดี๋ยวนี้
อยู่ในกล่องในประตู
แม่นและสองกองนะเอามาเบิดนั่น ตัวนึงน่ะกองตัวนึงน่ะกองน้ำเพิง
ผู้สาวสิมานี่ผู้สาวใช่ตุ
ผู้เช้านี่นะผู้เช้าทางแบ่ง
ผู้โทรหากินสิมานี่ได้
กับ แม่นละครับบ้านน้องแคนนี่เด้
โอ้
กล่องมาแล้วบาด
ตัวนี้น่ะน้ำเพิงตัวนี้น่ะ ตัวนี้น่ะยานี่
กล้องอยู่นี่เถอะ
แกะบ่รู้หาตู้แม่นมัน
จังหวะที่เบิ่งที่
แม่นบ่จัก
อย่าว่าได้เป็นเรื่องอื่นเนาะ
แนวอื่นบ่จัก
อืม
จังหวะแล้วบัดแก้แล้ว
เออ
บ่แม่นใช้ยาน่ะเนาะ
อ้าว
เป็นแนวอื่นใช้อยู่มันก็บ่เป็นท่าแล้วเฮ้ย เบิ่งสิแกะเบิ่งนี่
นี่เอาผ้านี่ปาดตุ
มันสิแม่นหยังอยู่ในนี่น่ะว่ายาบำรุงได้บ่ วัดเจ้าเอาแล้วให้เจ้าอันลงชิปอัน เปิดไม้ข่อยในเด้อ ว่าฉันอันผู้เจ้าอัน ยานี่นั่น
อืม
หากบ่ได้ลงชิปไปให้ ชงไปให้ชัก
เพิ่นจะได้เห็นว่าฮอดหรือยังอะเนาะ
แล้วไปฮอดแล้วเจ้าหัน แปลว่า เจ้า กินแล้วก็ให้โฆษณาให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่านะ มันดีแบบใดแบบใดหั่นน่ะ
จะสร้างบ่
จังว่าจะสิลองเบิ่งนี่มันสิเป็นมันสิดีดีบ่ เพียงแต่ว่าข่อยนี่นั่น
ทางการสร้างคิดเลยจัง
พับได้บ่
แต่ว่าธาตุล้มเหลวเนี่ยจักหน่อยว่าเดี๋ยวนี้นั่น
ให้พื้นจ้ะ
บ่ยากบ่ยากเพิ่นว่า ข่อยสิส่งยาไป
ได้ละ
แต่ง
ให้ดอก ส่งมาให้มึงดูว่า
กล้องมันเท่แต่งออก
ถ้ามันตึงตังนี่
โอ้ยเอาไปยังแต่ง
บ่ได้เว้าแล้วอ่ะ มันใช่แบบใดว่าอันยานั่นมัน กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับบ่
เป็นกล่องในบ่อตุหรือเป็นเม็ดเป็นแบบธงเลย
เจ้าว่า ยังยินเพิ่นว่าเป็นน้ำ
ลองเบิ่งดู
เฮ็ดได
อืม
ข้อยก็ยังบ่ทันเห็นหยังวะข้อยก็สิแกะเบิ่งเดี๋ยวนี้แหละ มันสิเป็นแบบใด
ปาดอีกตู้ปาดอีก
กล้องตัวนี้หนักเด้ตัวนี้ได้ตัวนั้นน่ะเบา
น้ำผึ้งมันก็นักกันแล้ว
บ่
น้ำผึ้งนะฮะ
อันนี้ได้
ตัวนี้ละ2 ล้านนะราคานะ2 ล้านกีบ
เออเถอะ
ตัวนี้นั่นเพิ่นว่า800,000
ครับนี่บ่ตู้
800,000นั่น79,000
ตัวนั้นน่ะบ่
ราคามันตัวนี้
อืม
อันนี้
ห่วยคือธงยังอะไรกันนั่นบางๆนะ
อัน
โอ้มีแถมธงให้อีก
จังหวะแล้วมันสิมีหยังอยู่นี่
แถมได้นี่แหละธงนี่แหละ
แถมได้นี่
ธงใส่เด้เฮาบ่ได้ไปหิวเอาเด้
เออ แม่นแม่น แต่ว่า